หรับลูกค้าที่รอชมรถสวยรถกระบะทำมาหากินหลังคาแคลลีบอยไม่เอาถอดออกได้ตัวนี้เป็นหลังคาจากศูนย์โตโยต้าเลยนะคะลูกค้าสีเทาไม่มีหลังคาถ้าชอบแบบไม่มีหลังคาชอบทะเบียนคันนี้แต่อยากได้หลังคาคันนู้นก็ได้นะเปลี่ยนให้เหรอคะเปลี่ยนให้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องอายวันนี้นะคะเต๋ากับน้องอายนะคะมาพบกับลูกค้าอีกแล้วนะคะแฟนเพจกิษดาคุณค่ะนะคะกับโชว์รูม กิสดาคูดค่านะคะสำหรับวันนี้เนาะเป็นไงบ้างคะน้องอายวันนี้เรามีรถอะไรมานำเสนอดีเออทั้ง3คันนี้นะคะโตโยต้าไฮ u ักเอวิกโกแชมป์ค่ะเครื่อง2.5ปี2015ค่ะตัวจีโอ้โหนะคะมาในราคาพิเศษด้วยนะคะพี่เตา๋าเท่าไหร่คะ3ามแสนเอห้าแสนสามหมื่นเก้าพันบาทสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทโอ้โห <laughs> น้องอไอค้าเล่นลูกแต่เช้าเลยนี่ลูกค้าอยากเลยนะเนี่ยคือเจ้านายดีใจมากเลยได้กําไรเยอะเนาะสามแสนบาทนะคะแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปพบกับรถสวยๆนะคะเรามาแนะนําโชว์รูมก่อนนะคะโชว์รูมของเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาพิเศษเป็นโชว์รูมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งกาญจนานี้บริษัทเรามาง่ายมากๆนะคะมาไม่ถูกนะคะทํายังไงน้องไอ โทรโทรหาละกันนะะโทร,โทรหาอย่าลืมนะคะเบอร์0 8 1 1 5 5 0 4 0 0 0 8 3 22 22 23 23 2 2 2 2 2 0 3้งไอ้องอายคนสวยนะคะแล้ก็ติดต่อพี่เต่านะคะลูกเต่าโชว์รูมกิษดากุดธค่ะนะคะ <c oughs> เป็น Toyota v ว g o ก h แชมนะคะแบบตัวนี้คือ3คันที่เราเอามาพบให้ลูกค้าดูนี่คือฟรีดาวทุกคัน <c oughs> น้องลูกค้าไม่ต้องใช้เงินดาวเลยนะคะ3คันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นผ่อนนานสุด 84เดือนนะคะแล้วก็ที่สำคัญขับฟรี90วันนะคะขับฟรี3เดือนน่นเองนะคะ <c oughs> หลังคาแคลี่บอยไม่เอาถอดออกได้ตัวนี้เป็นหลังคาจากศูนย์โตโยต้าเลยนะคะลูกค้า <c oughs> ประหยัดน้ำมันนะคะแล้วก็อะไรถูกเนาะแล้วก็เครื่องเขาดูแลง่ายไม่จุกจิกนะคะไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างฝาครอบโครเมียมนะคะแล้วก็มือเปิดโครเมียม <c oughs> อะมาดูข้างในกัน รุ่นนี้นะคะรุ่นนี้มาพร้อมกับออปชัน Airbag ABS นะคะ a อร์แบกคู่นะคะแอร์แบ ABS แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นลี v o นะคะฉะนั้นหน้าจอจะเป็นจอตัวใหม่แล้วนะคะจอตัวใหม่ก็สามารถเล่น AUX s USB นะคะ USB <c oughs> พูดกลับไปกลับมานะคะหรือแม้ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้แล้วที่สำคัญนะคะมีมีแบบว่าโปรโมชั่นนิดๆจะบอก ตัวนี้สามารถรับดอกเบี้ยไปได้เลยนะ2.79เออขับฟรี3เดือนนี่บอกเลยว่าโปรโมชั่นดีๆสำหรับคลิปน้องเต๋าแล้วก็น้องอายเท่านั้นนะคะน้องอายเป็นยังไงบ้างนั่งสบายไหมน,นั่งสบายค่ะแล้วตรงนี้นะคะก็จะมีเหมือนเป็นฟองน้ำด้วยวค่ะเดินทางไกลก็สบายแน่นอน,นะคะ่ะไม่ปวดเมื่อยหลยังเนานะแล้วพื้นที่เขาก็เยอะด้วยนะคะถึงจะเป็นแคป T o ยต้าีแชมป์ s, เครื่องดี d 2ดปี2 0 0พ สิหนะคะดูสภาพเครื่องกันไปเลยนะคะคันนี้สภาพเครื่องเดิมๆรถไม่มีเฉี่ยวชนแม้แต่น้ำท่วมนะคะรถสวยมากๆเลยเดี๋ยวไปกับคันที่2นะคะตัวนี้ราคาเท่ากันนะคะจริงๆปกตินะสีเทาเราจะตั้งแพงกว่าสีขาวนะคะ3,99,000บาทนะคะ สีขาวก็ตั้ง379ลงมาเท่ากันเลยให้เลือก3คันเลยกับโปรโมชั่นขับฟรี90วันเหมือนกันนะคะอ,อ่ะคันนี้ไม่มีหลังคานะคะคันนี้ไม่มีหลังคาจะให้ดูสภาพอ่ะมาคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันนะคะรถ3คันนี้ยังไม่ได้ล้างสักคันนะไอ็อสภาพเดิมๆใช่แล้ว่านนอกใช่แล้วนะคะเน้นเดิมๆยังไม่ได้บิ้วนะคะ ให้ดูเลยว่ารถไม่ซุดไม่โซ่ไม่แบบไม่เคยใช้บรรทุกหนักค่ะลูกค้าก็เลือกเอาคันที่ไม่มีหลังคามันจะได้จบง่ายๆก็คือมีหลังคาจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนเนาะอันนี้ก็คือไม่มีหลังคานะคะเพราะสีเทาเราจะมีสองคันมีหลังคากับไม่มีนะคะอะมาดูข้างในมาดูสภาพข้างในมาแล้วนะคะอ,อะ เห็นไหมคะสภาพภายในเหมือนกันปี2015รถตัวใหม่ก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นรีโว่แชมป์เป็นวีเป็นรีโว่นะคะตัวนี้ตัวแชมป์ก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นรีโว่นะคะหน้าจอเขาเป็นตัวใหม่แล้วนะคะจอเป็นจอตัวใหม่เนาะเกียร์ธรรมดาขับง่ายแล้วก็สภาพนะคะเดิมๆนะคะภายในก็ยังสวยอยู่นะคะภายในก็ไม่เลอะไม่มีริ้วรอยนะคะมาตัดมาที่ข้างหลังันนีใหม่มากค่ะพี่เต๋อเห็นไหมคะสภาพเบาะทุกอย่าง คือมันเป็นแคบใหญ่อ่ะเนาะของน้องอายฉะนั้นตัวนี้คือดูแลรักษาง่ายแล้วก็นั่งสบายด้วยนะคะลูกค้าอย่าเพิ่งเบื่อเรานะคะเรามีรถมาให้เลือกทั้งหมดสามคันนะคะเบื่อก็ดูไม่เบื่อก็ดู <laughs> อะคันนี้ก็สวยสีขาวเห็นไหมสีขาวคือเดิมๆเ,เลยนะคะนี่ยังไม่ได้ถอดน็อตถอดอะไรคือสีคือมาแบบยังไม่มีการทำสีนะ เออเดิมๆเลยนะคะสภาพขนาดนี้เนาะนี่ยังไม่ได้ล้างห้องเครื่องเลยยังมีขี้ดินขี้ฝุ่นเกาะอยู่นะคะแต่ก่อนออกเดี๋ยวเราบ<ม>ิวคลีนให้หรือว่าลูกค้าถ้าชอบนะคะรีบโทรมาก่อนเลยจะได้ล้างรอนะคะเพราะว่าโตโยต้าล้างง่ายค่ะแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วสำคัญสุดท้ายเนาะสีเทาไม่มีหลังคาถ้าชอบแบบไม่มีหลังคาชอบทะเบียนคันนี้แต่อยากได้หลังคาคันนู้นก็ได้นะเปลี่ยนให้หรอเปลี่ยนให้ค่ะนะคะ ก็คันนี้ก็ราคาเท่ากันนะคะ t o y ย t a v i g โ c h a ชมเครื่อง2.5ปี2015นะคะตัวนี้ราคา379,000บาทดอกเบี้ย2.79นะคะผ่อนได้นานสูด84เดือนผ่อนได้เดือนละ6,000กว่าบาทแล้วก็ขับฟรีเหมือนเดิม90วันนะคะให้ไปเลยนะคะน้องอายบอกขับฟรีไปเลย90วันลูกค้าไม่ต้องไม่ต้องแบบว่ามานั่งแบบมานั่งกังวลอ่ะเอ้ยฉันออกรถวันนี้ฉันจะผ่อนแล้วเนี่ยฉ,ฉันจะผ่อนแล้วไม่ใช่นะคะ,คะ ฟรี90วันนะคะโปรโมชั่นของเราเกือบลอยกระทงเลยเนาะยาวๆประหยัดเงินไปก่อนเนซฟเงินก่อนเซฟเงินก่อนก็เก็บเงินใส่กระปุกไว้ก่อนหย<ฆ>อดกระปุกนะคะ<ฆ>อ่ะคันนี้ก็เหมือนกันแค่ไม่มีหลังคาแคลรี่บอยเหมือนกับคันแรกนะคะก็ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างแล้วก็ฝาครอบโครเมียมนะคะแล้วก็มือเปิดโครเมียมเนาะสีเทาเหมือนกันสีเทานี่เป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายมากนะคะ สีที่ไม่ค่อยสก,กปรกนะคะสีที่ไม่ต้องล้างก็ได้เนาะไม่ว่าจะโดนฝุ่นโดนอะไรก็ดูแลง,ง่ายนะคะแล้วก็ที่สําคัญได้รถสวยด้วยนะ <c oughs> เขาไม่เคยบรรทุกหนักนะคะไม่เคยใช้งานที่แบบหนักๆลูกค้าเอาไปก็คือเริ่มต้นใช้งานได้เลยจะเอาไปบรรทุกหนักบรรทุกเบาได้เลยนะคะได้รถสวยไปก็สบายใจเนาะคันนี้ก็จะเหมือนอีกสองคันที่เราพิเต์ไว้นะคะก็จะมีเอ,อฟังก์ชันอะไรอย่างนี้นะคะก็จะเหมือนกันเลยค่ะ เป็น,นตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นรีวอห้าจอเขาก็จะเป็นตัวใหม่แล้วเล่นได้ทุกอย่างคือเชื่อมต่อบลูทูธ A U X U S B <ะ>ได้หมดเลยเ<ะ>นาะแล้วก็พวงมาลัย Airbag A B S นะคะครบหมดเลยตัวนี้นะคะมาที่แคปนะคะแคปใหญ่นั่งสบายนอนได้นะคะขนคนงานได้นะคะสําหรับลูกค้าที่ไปวิ่งงานนะคะก็ย้ํำอีกทีถ้าใครจะซื้อสามคันก็ซื้อได้นะคะขับส่งฟรีทั่วประเทศที่สําคัญโปรโมชั่นยังไงคะน้องไอ คันนี้นะคะก็จัดเต็มฟรีดาวค,ค,ค่ะสูงสุด84ดส่งวยขางวดละประมาณ6 0 0ักว่าบาทใช่แล้วที่สำคัญก็คือขับฟรีด้วย3เดือนค่ะดเดือน3เดือน3เดือนขับฟรี3เดือนนะคะลูกค้าซื้อรถวันนี้ขับฟรี3เดือนเนอะโปรโมชั่นของเรานะคะ<ช>แล้วก็ช่วงโควิดนี้นะคะก่อนออกรถนะคะกิษราพุดค้าก่อนไปถึงมือลูกค้าฉีดตั้งแต่ตรง ก่อนขึ้นรถเลยก่อนไปส่งรถจนถึงหน้าบ้านลูกค้าเราก็ฉีดอีกรอบหนึ่งก็คือรถปลอดเชื้อแน่นอนปลอดเชื้อแน่นอนนะคะของเรามีมาตรการป้องกันโควิดอยู่แล้วนะคะอย่าลืมนะคะลูกค้าขาลูกค้าท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนในเพจในเฟซใน YouTube กิษดาคูดคาสามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามรถยนต์มือสองครบวงจรกิษดาคูดคาไว้ด้วยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้เนาะ เต๋น้องอายแล้วก็ทีมงานกิษรากูตคานะคะต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ